เริ่มถ่ายแล้วโอเค
ถ่ายแล้วไม่ต้องแล้วถ่ายแล้ว
อืม เราต้องห้ามทำให้ชื่อเสียงของแคนเสียเว้ย เพราะตอนนี้แคนของเรากำลังอยู่ในอันดับที่หนึ่งกับอันดับที่สองของเซิร์ฟ อันดับที่หนึ่งคือเจ้า อันดับที่สองคือข้า
What the fuck ใครยิงวะ อ่าไงต่อครับ
บาย โอ้ดู ตอนแรกมาไม่ถึงสี่คน ตอนนี้เต็มเซิร์ฟแล้วอะ
เต็มเซิร์ฟเกลื่อนเซิร์ฟ เออแม่งจะถอนคิว
โอ้ เออ นี่นะนี่ไงเออ
โอ้ยโอ้ยยัดแค่วิ่ง
เออ เออเออ
Dispenser มีไหม โอ้ shit กลับบ้านเลยดีกว่า
ตอนนี้เรา ตอนนี้เราอันดับที่หนึ่งกับอันดับที่สองของเซิร์ฟนะแต่ทำให้ชื่อเสียงของแคนเสียนะเว้ย เข้าใจ
ไปนู่นแล้ว โอ้ยแม่งขาดลอยเลย
ทำหน้าที่อะไรดีวะ
จะทำยังไงล่ะวะ
<laughs> คือไม่อยากให้ชื่อเสียงของแคนมันเสียไง
ก็ไม่ต้องทำสิ
ดูเหมือนว่าโซเจอร์ ดูเหมือนว่าโซเจอร์ตอนนี้มันกำลังมาแรงมาก
โอ้ยยัดเข้ล็อกจะจำไม่ติด
แล้วจะเอาไปอัพลงไหน
โอ้ย spy
แล้วจะเอาไปใส่ใน YouTube หรือ Instagram
YouTube สิ
ต่อเลย แล้วเวลาในการอัพโหลดนี่มันจะนานไหม
โคตรอะ
เหรอ
เออน่าจะนานอยู่
ทำไมวะ อัพโหลดลง เหรอ
spy อยู่ข้างหน้า
ตอนอัพโหลดคลิปละ ตอนอัพโหลดคลิปล่าสุดของเจ้านี่ กี่ชั่วโมง
ห้านาที
ห้านาที แล้วมันนานตรงไหน
spy
อัพโหลดคลิปล่าสุดของเจ้าคือห้านาที แล้วมันจะนานตรงไหน
อืม สองนาทีก็ล่อไปห้านาทีแล้ว
สองนาทีก็ล่อไปห้านาที
เออ
อะไรของมึง
คลิปเวลาสองนาทีก็ล่อไปเกือบ อัพโหลดก็ห้านาทีแล้ว
อ๋อ อ๋อ ใช่เหรอ
เออ
และอันนี้กะว่าจะอัดกี่นาที
สิบแล้วพอมั้ง
สิบก็พอ ถ้างั้นมันกี่นาทีอะ
ไม่รู้ สองสามชั่วโมงแหละ
ถ้าสิบ ถ้า สอง สิบนี่สองสามชั่วโมงเลยเหรอ
น่าจะใช่ละมั้ง
โอ้โห ผมนี่กุมหัวเลย เฮ้ยดูเหมือนว่าไอ้คนที่ชื่อบอล
เอ้ย มันโดกระเป๋าไปแล้ว บอลบอล
ทำไมไอ้คนที่ชื่อบอลบอลนี่ มันดูเหมือนว่าตอนนี้มันกำลังจะ แซงเจ้าแล้ว
ช่างมันสิ เราเล่นเพื่อความสนุก ไม่ได้เล่นเพื่อกระหายขนาดนั้น
โอ้โห อือหือ คำคม
<laughs>
นี่ไงล่ะ อืมไม่มี
อาจจะได้ยินเสียงคอมด้วยนะ เอ้ย อาจจะได้ยินเสียง <laughs> โมเดิร์นไนน์การ์ตูน
หรอ
เออ เราเปิดไว้อยู่ ตรงนี้แหละเด็กน้อย <laughs>
เฮ้ยมี sentry ไปเนี่ยไม่มี ดูเหมือนว่าทีมบูจะไม่มีความรอบคอบอะไรเลยนะตอนนี้
เอาจบ เอาจบแค่รอบนี้ก็พอแล้วมั้ง
เออ เฮ้ยต้องรีบไปแล้ว โอ้ไม่
เออ รีบไปทำมันจบจบ ไปเอากระเป๋ามันมา โดใส่ เออ ได้แล้ว
เย่
ไป บวกไป
จัดการให้แล้ว
โอ้ย เย็ดเย่ love shot
เฮ้ยพูดคำหยาบ
love shot อ๋อ โอเค โอเค
เฮ้ยโซดาป๊อปเปอร์
เอ้ย อย่าพูดคำหยาบดิ
เขาบอกว่าโซดาป๊อปเปอร์คำหยาบเหรอ
<laughs> ดีเจโซดาสิบแปดบวกแล้วเว้ย
นี่นะ
<laughs> โซเจอร์เรามั่ง
ตามจริงโซดาป๊อปเปอร์ตามจริงเราก็มีนะแต่ชอบใช้ปืนธรรมดามากกว่า
เดี๋ยวก็ชนะแล้วอีกเหลืออีกกระเป๋าเดียวไปเอามาดิ
เฮ้ย เฮ้ยโซดาป๊อปเปอร์มีปะวะ จำไม่ได้ไม่น่ามี เฮ้ยใครไปใครจะไปเอากระเป๋า
สเกลไปเอาแล้วเนะ
เดี๋ยวไปแล้ว
จะได้จบจบคลิป อัพลงเร็วๆ
เฮ้ยเฮ้ยดูเหมือนว่าฝ่ายนั้นมันยังไม่ได้สร้าง sentry เลย อะไรฮะสเกลฮะ อยากมีเหลืองเหรอเย้
เออไม่น่าเลย ไม่น่าเสียเลือดเลย
ต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้ว
โง่จริงๆเลย
ตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าจะโชคดีมาก เพราะตอนนี้
แต่ตอนนี้เจ้าโดนแซงแล้ว
กำลังจะชนะแล้ว
เจ้าโดนแซง
หนึ่งสอง เย
โอเค
้
จบคลิปแล้วปะ
เฮ้ยโดนแซงจริงๆ
เอาจบคลิปเลยปะ
แย่
จบคลิปเลยปะ
แย่ จบคลิปเลยจบคลิปเลย
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ